สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ศูนย์ขนส่งนครชัยแอร์นะครับด้านหน้าของเราที่เห็นไฟสูงๆนั้นจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับสถานีจตุจักรนะถ้าใครมาก็คือมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงลงสถานีจตุจักรแล้วเดินมาได้ประมาณ350 เมตรนะครับแต่ว่าถ้าใครมารถเมล์นะครับก็สามารถมาได้หลายสายเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นแบบรถเมล์ที่เดินทางมาได้นะครับ อันนี้ หลังจากลงรถเมล์แล้วนะครับทุกคนอันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูว่ารถเมล์เขามี สายอะไรบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ฝนตกนะตากฝนมาถ่ายนะนี่ป้ายนครชัยนะครับนครชัยแอร์สาย 3164977170 นะครับ ตอนนี้ก็คือ ถึงด้านในเนี่ยมันจะมีแบบว่าจุดอยู่ฝั่งทางขวามือที่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็มี ATM นะด้านหน้าจะเป็นร้าน 7-Eleven นะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ยฝั่งด้านนี้ตรงข้ามตรงนั้นจะเป็นร้านข้าวนะครับถ้าใครมาแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวก็สามารถที่จะไปกินข้าวตรงด้านนู้นได้ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบจุดรอรถแท็กซี่นะฮะ ใครมาก็จริงๆนั่งแท็กซี่มาก็ได้นี่นะ ห่างจากหมอชิดนิดเดียวนะครับก็ไม่ไกลมากถ้าแบบ มาหมอชิดก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับมานครชัยแอร์ อันนี้แบบเดี๋ยวเราพาไปเดินดูข้างในอันนี้ก็จะเป็น ร้านขายของเซเว่นอีเลฟเว่นอ๋อนอกจากเซเว่นเราก็จะมีนี่มีแบบที่ชาร์จแบตด้วย ตู้ชาร์จแบต ตู้ชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติเริ่มต้นที่10 บาทนะครับ ร้านข้าวมีแบบ เคาน์เตอร์ Grab ด้วย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ Grab อันนี้คือห้องโดยสาร โอ้มี ข้างในมีคาเฟ่อเมซอนด้วย อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปแบบดูตั๋วก่อน สำหรับใครมานะทุกคนพอมาถึงปุ๊บนะด้านขวามือเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบเนี่ยเดินรถของเราไปทาง ภาคเหนือ อยู่ไหนไม่รู้อันนี้มีแบบมีตู้ต่างๆตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติก็มีนะครับ ด้านในเป็นห้องน้ำนะครับด้านในสุดเลยเนาะ ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เป็นห้องรับรองผู้โดยสารนะครับชานชาลาขึ้นรถอันนี้คือเราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วนะฮะโอ้ นี่เฮ้ยมีคาเฟ่อเมซอนข้างในด้วย อันนี้คือเข้ามาด้านในนะครับในบรรยากาศคนก็จะเดินทางกันเยอะนะ มีคาเฟ่ขายดีแน่เพราะว่าคนนั่งรอรถนะครับอันนี้มีแบบว่าชานชาลาเนี่ยชานชาลา1 2 3 4เขาบอกว่าชานชาลาของเราอยู่ที่ชานชาลา4มั้ง เราจะเดินทางประมาณ2 ทุ่มนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะมีแบบร้านน้ำร้านของกินเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ก่อน นี่มีแบบนวดด้วยร้านนวดเท้า จ้าอ๋อมี6ชานชาลานะครับ1 2 3 4 ประมาณนี้แหละ อ๋อเข้ามาเราได้ยินเขาบอกว่าชานชาลา14แล้วก็งงว่ามันมี1 2 3 4 3 4 5 6ปุ๊บ ทุกคนอยู่ด้านนี้7นี่ชานชาลา7 8 9ทุกคนหลังจากที่เรามาแล้วนะฮะถ้าสมมติว่าเราเข้ามาแบบอาคารแรกอะมันจะเป็น1ถึง11นะครับแล้วก็ถ้าใครแบบไป First Class จะต้องมา12ถึง15ซึ่งเราจะต้องเดินมาด้านหลังนะครับอันนี้คือ <laughs> เราก็ไปเดินหาเมื่อกี้เราก็เดินหาอยู่ด้านหน้าใช่ปะเนี่ยสมมติเรามาถึงปุ๊บแล้วเราเดินเข้ามาเลยอ่ะมันจะเป็น1ถึง11เนี่ยเดินยาวไปถึง11ที่มีแบบอาคารแรกเราต้องเดินทะลุตรงแบบ ชานชาลาที่6 7เนี่ยเดินออกมาด้านหลังนะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นอาคารเล็กๆอยู่ตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่าห้องรับรอง First Class ชานชาลาที่12ถึง15นี่มันต้องมาอยู่ตรงนี้เราก็งงว่า <laughs> เขาบอกว่าชานชาลาที่14นะคะก็หาอยู่นี่เป๊ะมากนี่อันนี้มีแบบว่า ร้านแบบ เต่าบินอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศนะเนี่ยถ้าใครแบบว่าไปรถมันจะมีแบบว่ารถ Gold Card มันจะมีแบบ Gold Card มีอะไรเงี้ยแบบหลายหลายส่วนเนาะก็คือเข้าตรงอาคารแรกเลยแต่ว่าถ้าเป็น First Class ให้เข้ามาตรงอาคารนี้ได้เลยเดี๋ยวเราพาไปดูตรง First ก่อน นี่ ห้อง First อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปแบบดูด้านนี้ ไหนดูสิ มีอะไร เขามีอะไรขายมีอะไรให้เรากินไหมไม่มีอ่ะ นี่ไง12 13 14 15มีประมาณ15ที่นะฮะ เดี๋ยวนะ ยังไง โอ้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปรับโปโป้นะเพราะว่าโปโป้ มาจากที่ทำงาน อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือโซนฝั่งนู้นก็จะมีห้องน้ำนะตรงของ First Class ก็มีห้องน้ำแต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟไปซื้อคาเฟ่มากินก่อนเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะตอนนี้ ประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ แล้วคือรถออก2 ทุ่มตอนนี้โปโปยังไม่ถึงห้องเลยกลับไปอาบน้ำแล้วก็มานี้อีกทุกคน รอดูว่าโปโปจะตกรถหรือเปล่า ทุกคนตอนนี้เป็น7 8 9 10 11ตอนนี้ทุ่มกว่านะครับเดี๋ยวเรามายืนรออยู่ด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นทางเข้าเนาะเวลารถเข้ารถออกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดหลักเลย เป็นอาคารแรกที่เข้ามาปุ๊บก็จะเจอ จำหน่ายตั๋วซื้อตั๋วออนไลน์ ซื้อตั๋วผ่านตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นแบบ จุดนั่งรอด้านนอกแล้วก็มีด้านในนะครับชานชาลาที่1ถึง11นะครับแล้วก็ข้างหลังนู้นจะเป็น12ถึง15มีแท็กซี่แต่ตอนนี้คือโปโป้เลิกงานประมาณ 6:30 นนะครับแล้วก็วันนี้ฝนตกก็กลับไปที่ห้องตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว เพิ่งจะถึงห้องนะครับเดี๋ยวอาบน้ำแล้วออกมาอีกคาดว่าน่าจะทันนะเพราะว่า สองทุ่มสิบห้า ทุกครั้งที่เดินทางมันจะต้องได้ตื่นเต้นอย่างนี้ทุกรอบ แต่ว่าซันมาถึงก่อนแบบ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราเผื่อเวลาเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเนาะเราอยู่บ้าน ไป ไม่เพื่อนไปทางนี้ ในที่สุดก็ถึงทุ่ม 40ทุกคนเรา เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยทางเดินไป First Class First Class รุ่น รถออก สองทุ่ม 15คือมาถึงทุ่ม 43อันนี้ก็นั่งลุ้นนี่ ทางของเรา ไม่ฝั่งเนี้ยมันเป็นรถธรรมดาอันนี้คือเป็น First Class เขา มีสองฝั่ง ใช่โกลอยู่ฝั่งนี้ First Class อยู่ฝั่งนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแบบนั่งรอกันแล้วนะอีกสักครู่น่าจะได้ขึ้นรถแล้วล่ะ ลุ้นมากกลัวไม่ทัน เนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราพามา อุ้ยเหมือนจะเรียกแล้วป่ะน่ะ ตอนนี้เราก็มารอที่บริเวณจุดรอรถแล้วนะครับชันชาลาอันนี้คือเราต้องรอชันชาลา14เนี่ยเขาจะมีบอก12 13 14 15จะอยู่ที่นี่นะฮะเนี่ยก็จะมีกระพริบกระพริบเนี่ยรอบ2 ทุ่มกำลังจะออกของเรา สองทุ่ม 15อันนี้คือกว่าจะมาถึง <laughs> โอ้ตื่นเต้นเกิน เดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่งอีกประมาณสัก15 นาทีนะครับ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับกระเป๋าเอาไปฝากแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะแบกขึ้นรถเดี๋ยวเขาจะจัดการเองในกรุงเทพลำปาง สองทุ่ม 15นะฮะ เรานั่งกันคนละแถว ไปดูบรรยากาศบนรถ อันนี้ นี่เรานั่งทางนี้ 4 5 ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาบน รถเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเราขึ้นมาเรียบร้อย นี่ อันนี้คือ ที่นั่ง ในที่นั่งของเราจะเป็นเบาะเดียวเห็นไหมเดี๋ยวคนจะแอบเป็นเบาะหนังนะฮะ เป็นเบาะหนัง เอ๊ะ เราลืมเอาหมอนรองคอมาครับนี่เราก็จะมีที่ปรับนะด้านนี้ก็จะมีแบบว่ามีไฟ มีแบบว่านวดอะไรอย่างเงี้ยนะนี่อยู่ทางนี้ เบาะ ด้านล่างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่วางเท้าแล้วก็มีที่เก็บสัมภาระอยู่ตรงบริเวณด้านนี้นี่เป็นที่วางเท้านะก็คือสามารถวางเท้าได้แบบสบายๆยืดเฮ้ย สูงประมาณ180ก็โอเคอยู่นะนี่เห็นไหม ชิล ขาสบายดีอะทุกคน แบบเป็น เหมือนเครื่องบินเห็นไหมข้างบนเขาจะมีแบบที่เก็บสัมภาระแบบเล็กๆนะฮะ แล้วก็ไฟ วิวางเท้าสบายดีอะชอบ อันนี้คือราคา755 บาทครับกรุงเทพลำปาง เดี๋ยวเราจะนั่งเล่นไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนเลย มัวแต่แบบว่าเล่นนู่นนี่ นี่คือ ฝั่งด้านขวานี่เขาจะมีแบบจอมอนิเตอร์ตรงนี้เนาะก็สามารถฟังได้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เก็บของนะฮะก็คือจะเป็นแบบเก็บพวก แก้วน้ำอะไรที่เรากินเนาะ นี่คือถาดนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยฟืดดึงขึ้นมามันก็จะออกมาข้างนอกนะ นี่บรรยากาศด้านหลังเป็นห้องน้ำนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือจะเป็นแบบว่าด้านหลังรถนะแล้วให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ นี่คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บของสัมภาระต่างๆที่นั่งเขาจะมี2ฝั่งนะครับเป็นฝั่ง2ที่นั่งกับเป็นฝั่ง1ที่นั่งนะครับซึ่งเรากับโปโป้มา2คนแต่ว่าเรานั่งคนละที่เพราะว่ามันก็จะได้แบบว่ามีพื้นที่เยอะนะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยฝั่งด้านนี้เป็นห้องน้ำ พาไปดูห้องน้ำสิ โอ้นี่ห้องน้ำนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะเห็นไหม มันจะมีที่เนี่ยมีที่แบบเป็นแคปซูล ฟิลนี้ มี3มีแบบกี่แถวอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10แถว ก็มัน30ที่นั่งนะฮะ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งที่ของเราเหมือนเดิม นะครับ นี่ที่ของเรา อ๋อทุกคนตรงนี้เราเอาห้อยอย่างนี้ก็ได้ในกระเป๋าอ่ะเนี่ย เราใช้เป็นกระเป๋าแบบเดินป่าเนาะ คือเป็นแบบอุปกรณ์เดินป่าทุกอย่าง มีผ้าให้หนึ่งผืน คือของนครชัยเขาจะไม่จอดนะ เขาก็จะ feel แบบ แจกของกินบนรถแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะออกจากที่นี่ สองทุ่มสิบห้า จะไปถึงประมาณสักตี 5นะครับ ทุกคนนี่คือมุมมองหน้ารถนะ เห็นไหม กล้องหน้ารถ ทุกคนตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบแปด มารับลูกค้าที่หมอชิดนะครับ เนี่ย นะครับ มารับคนที่หมอชิดต่อนะฮะ ก็คือ รับที่นครชัยแอร์แล้วก็มารับที่หมอชิด แล้วก็เดินทาง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดลำปางโดยระยะทาง 610 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง 20 นาที ตามแผนการเดินรถจะถึงปลายทางเวลา 5:10 นาทีครับ พนักงานขับรถ คุณอนุวัฒน์คุณอานันต์ และกับผมพิทักษ์ยินดีให้บริการครับ ทุกท่านสามารถเลือกลงได้ที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์ตาก เถิน สบปราบ เกาะคา บ้านฟ่อน และสถานีขนส่งลำปางครับ หากท่านประสงค์ลงณจุดใดแจ้งพิทักษ์ได้นะครับ รถคันนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านคือเบาะนั่งระบบนวดไฟฟ้าอัตโนมัติเบาะปรับเอนนอนและปรับที่รองน่องได้ ไฟอ่านหนังสือไฟเรียกพนักงานอยู่เหนือศีรษะของท่าน และห้องสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านท้ายรถครับ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินมีทางออกด้วยกัน 3 จุดคือ หลังคารถ 2 จุด และแถว 7 CD อีก 1 จุด ถังดับเพลิงมีด้วยกัน 2 ถังจะอยู่ด้านหน้าและด้านท้ายรถ กระจกนิรภัยให้ท่านสังเกตสติกเกอร์ที่ติดกระจก และค้อนสำหรับทุบกระจกนิรภัยจะติดอยู่เสาผนังด้านข้างครับ กฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ แต่ทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับ กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น รถนครชัยแอร์จำกัดความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงาน ท่านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไปได้ที่ สถานีเดินรถนครชัยแอร์ทุกสาขา หรือที่ call center หมายเลข 1624 หมายเลข 1624 ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางในเที่ยวนี้นะครับพิทักษ์ยินดีให้บริการครับ
ตอนนี้ได้แซนด์วิชมาแล้วนะครับ ได้คนละ1ชิ้น1ชิ้นแพ็กเกจแบบนี้ มีทิชชู่ให้ แต่ว่าโปโป้ไม่กินกุ้งนะฮะ มีไข่กุ้งเราก็เลยได้กิน2ชิ้นคนเดียว เย้ ตอนนี้ 4:20 เรามาถึงที่บขส.ลำปางแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบรถที่เรามาในวันนี้นะครับ เป็นนครชัยแอร์ NCT First Class นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 755 บาทนะครับ ประมาณนี้ประมาณ 750 760 ประมาณนี้ นี่รถ อันนี้คือบขส.ลำปางนะครับ ตอน 4:20 ฝั่งนั้นก็เป็นของ NCT เหมือนกันนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครลำปาง เดี๋ยวให้ดูแบบเนี่ยเขาจะมีแบบว่ารถต่างๆอยู่ด้านข้างนะฮะแล้วก็อันนี้คือเป็นแบบ จุดจำหน่ายตั๋วแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีที่ไหนเปิดเลย ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ตี 4แบบประมาณสักประมาณตี 5 6 โมงเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเล่นกัน นี่ให้ดูบรรยากาศ